ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการโคจรโยกย้าย ของพระราหูนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อ12ราศีในเบื้องต้นดาวราหูเนี่ยโคจร ทวนนะครับ ราศีคนอื่น ดังนั้นเนี่ยเขาจะโคจรย้อนศรหน่อยหนึ่งนะครับจากคนอื่นเนี่ยเวลาเดินแบบหนึ่งดาวราหูกับดาวพระเกตุเขาจะเดินสวนทางแบบหนึ่งทีนี้เนี่ยดาวราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่งก็จะสุดอยู่ที่นะครับ เมษา 2568 ดังนั้นย่อมส่งผล หลายอย่างแก่ 12 ราศีนะครับ เราก็เริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูได้ทับดวงชะตาของท่าน มันก็มี 2 กฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์กฎเกณฑ์แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าอสุรินถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งพระจันทร์มาทับลัคทายตัดชีวาถึงอาสันฟังแล้วอาจจะใจถึงตาตุ่ม แต่กฎเกณฑ์ที่2เขาก็บอกว่าอสุรินมาดแม้นกุมลัก เมษพฤษภตามจักเลิศแล้วก็กลับกลายเป็นกฎเกณฑ์ที่ดี ในช่วงนี้พอเขาเข้าสู่ราศีมีนมันแปลว่าตัวดาวลาภผลเนี่ยของคุณจะเข้าสู่มุมวินาศแปลว่าอาจจะ มีการได้มานะครับหรือมีคนมาเสนอโปรเจกต์โครงการหลังจากนี้เป็นระยะเวลาปีครึ่งดูให้ดีๆพอมันราหูเนี่ยเข้ามาถึงด้านมืดหรือด้านที่ไม่ค่อยถูกต้องผิดกฎหมายพอมันมาอยู่มุมวินาศอาจจะกลายเป็นว่าทำซิกแซกหรือได้มาโดยไม่ชอบโดยทางลับไอตอนนำเสนอเนี่ยมันฟังดูสวยหรูแต่พอคุณรับโปรเจกต์โครงการเข้าไปคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของเพศภัยที่มันแฝงเข้ามาอันนี้อาจจะต้องเป็นมุมที่คุณต้องระมัดระวังตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าเราคิดอ่านจะดีแล้วแต่อย่าลืมเพราะราหูเนี่ยหมายถึงกิเลสหรือความโลภถ้าชาวราศี เมษนะครับผมเกิดความโลภขึ้นมานิดนึงเนี่ยเพราะว่าดาวพฤหัสทับดวงชะตาอยู่มันต้องเกิดการที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายมีศีลธรรมคุณงามความดีทีนี้พอมันไปปิดฝั่งปิดฝาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีเข้ามาหรือการได้ลาภนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อแม้เข้ามาจำกัดเช่นคุณจะได้ต่อเมื่อต้องทำ1 2 3 4 5ลักษณะเหล่านี้มันจะมีแนวโน้มที่มันปรากฏขึ้น แต่ถ้าใครก็ตามที่กำลังในเรื่องของฝึกปฏิบัติธรรมเพราะดาวพฤหัสทับลัค พอราหูเป็นวินาศแปลว่าคุณจะมีสติปัญญาหรือคุณมีโอกาสที่จะเข้าถึงทางธรรมมีโอกาสบรรลุธรรมหรือมีโอกาสที่จะ เจริญปัญญาเจริญสติได้มากขึ้นเพราะดาวกิเลสที่ทำให้มันมืดมัวเมามันสูญหายไปอันนี้ก็คือตัวของชาวราศีเมษในการโคจรยกย้ายของดาวราหูจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะประมาณนี้ในภาพรวมนะครับผม ต่อมาก็คือชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภที่ผ่านมาเนี่ยหน้าที่การงานมันอยู่มุมวินาศมันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ถูกบีบถูกอั้นถูกจำกัดถูกกีดขวางคุณก็ต้องเข้าสู่มุมที่มัน อึดอัดมานานตอนนี้เนี่ยดาวราหูเขาก็จะพ้นไปเข้าสู่มุมลาภในดวงชะตาแปลว่าหน้าที่การงานของคุณมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะได้กำไรมีโอกาสที่จะเจริญงอกงามก้าวหน้าที่ผ่านมาทำอะไรก็ติดขัดถูกบีบถูกจำกัดถูกขัดขวางตอนนี้กลายเป็นว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือมีโอกาสหน้าที่การงานมากขึ้นมีโอกาสจะได้เงินทองมากขึ้นผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับมากขึ้นแต่การทำของคุณนั้นนะครับมันก็ต้องบู๊ลุยนิดนึงทำจริงทำจังทำไปให้สุดหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือเกี่ยวกับบนบันเทิงสักหน่อยนึงนะครับ ดาวราหูหรือโซเชียลพวกนี้จะเป็นลาภจะเป็นคุณแก่ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภใครทำงานเขียนโปรแกรมลักษณะเหล่านี้จะถือว่าเข้ากับดวงตลอดระยะเวลา1 ปีครึ่งถือเป็นจุดในมุมที่ดีแก่ดวงชะตาชาวราศี พฤษภครับผม มาถึงชาวราศีมิถุนไอ้มุมนี้เนี่ยผมว่าหน้าที่การงานของคุณจะเป็นมุมจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสที่คุณจะไป โกอินเตอร์นะครับได้รับการยอมรับหรือมีชื่อเสียงจากที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาเหล่านี้ผมว่าโอกาสหน้าที่การงานได้รับการโปรโมทได้รับการแต่งตั้งหรือว่าส่งคุณไปลงพื้นที่ไปดูงานเป็นคนที่เด็ดขาดทำอะไรจริงจังมาถึงปุ๊บให้คุณให้โทษชัดเจนที่ผ่านมาเกิดการคาราคาซังต่างๆส่งคุณไปเป็นฝ่ายตรวจสอบหรือส่งคุณไปทำหน้าที่ที่รับมอบหมาย ชาวมิถุนจะได้รับการตอบรับในมุมทิศทางที่ดีแต่ต้องทำอะไรแล้วจริงจังนะครับเพราะว่าราหู ตัวนี้พอมาอยู่ในเรือนของงานคุณจะรู้ทันเล่ห์รู้ทันเหลี่ยมรู้วิธีกลโกงไปดักไปสกัดไปป้องกันไว้และคุณก็ตรวจสอบชัดเจนลงโทษจริงจังลงโทษให้มันเด็ดขาดไปเลยเพราะราหูมันก็เป็นลักษณะตามนิสัยของราหูอย่างเงี้ยชาวราศีมิถุน จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นตลอดระยะเวลา1 ปีครึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎอันนี้เนี่ยนะครับดาวราหูเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะพอเขาไปอยู่มุมสุภะเนี่ยชื่อเสียงมันแปลว่าตัวของคุณเองมีโอกาสจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกไซโคหรือถูกกล่าวหาเรียกง่ายๆถ้าเป็นดาราเนี่ยมันฉาวอาจจะมีข่าวฉาวก่อนแต่มันอยู่มุมสุภะแปลว่าฉาวแล้วมันดัง มีโอกาสเข้ามานะครับจากเดิมไม่เป็นที่รู้จัก มรณะไปสุภะปุ๊บพอมีข่าวปุ๊บโอ้โหเป็นที่รู้จักกันทันทีเลยอันนี้คือการแปลตามภพเรือนแล้วก็การแปลตามดวงดาวนะครับมีโอกาสถูกใส่ความโจมตีชื่อเสียงแต่คุณก็ยังคงสามารถผ่านพ้นไปได้เพราะดาวพฤหัสบดีดาวแห่งคุณงามความดีเป็นราชาโชคอยู่มุมกัมมะก็แปลว่าตัวของคุณเอง คุณก็ทำของคุณตามปกติให้ถูกทำนองคองธรรมถูกที่ถูกเวลาตามดาวพฤหัสเหมือนเดิมทีนี้ใครก็ใส่ความคุณไม่ได้นะครับเจริญด้วยสติปัญญาทำงานตามดาวพฤหัสทำให้มันถูกดาวทำให้มันเหมาะสมกับดวงชะตาเดี๋ยวทิศทางเรื่องราวต่างๆมันจะส่งผลไปมุมทิศทางที่ดีขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณนั่นเอง มาถึงคิวของชาวราศีสิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์อันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยเพราะเรื่องของความรักของคุณตัวดาวราหูเขาเข้าสู่มุมมรณะมีโอกาสจะเลิกกับคู่ครองคนรักมีโอกาสที่มันจะเข้าสู่มุมเสี่ยงต้องห่างจากกันนะครับหรือคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยลักษณะเหล่านี้มันจะปรากฏขึ้นทีนี้ประกอบกับดาวเสาร์ยังคงเล็งดวงชะตาเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริมันก็เป็นหลักโหราศาสตร์คือเป็นปินทุบาทหรือมีตำหนิด้วย มันก็แปลว่าเรื่องราวของความรักโอกาสที่จะตกเป็นมือที่3มือที่4โอกาสถูกหลอกมันสูงหรือคนรักไปมีคนอื่นหรือว่าคุณต้องเลิกลาจากคนรักไปที่ผ่านมาคบกันมายาวนานพวกนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจะต้องระมัดระวังเรื่องราวของความรักเรื่องราวของการค้ำประกันใดๆก็ตามมันจะส่งผลหรือมุมที่ไม่ค่อยดีกับชาวราศีสิงห์ตลอดระยะเวลาเป็นปีอยู่เหมือนกันก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอดทนกันนิดนึงหรือว่าฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันสักหน่อยนึงก็ต้องเป็นช่วงของ timing ดวงดาวที่เขาปรากฏขึ้นอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์เช่นเดียวกันนะครับผม ทีนี้พูดถึงต่อมา ลัคนาราศีกันอันนี้ก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่เรื่องราวไม่ค่อยได้ประสบผลที่ ดีสักเท่าไหร่ดาวเสาร์เนี่ยเข้าสู่มุมอริบุตรบริวารลูกน้องนำปัญหามาให้ดาวเจริญอริคือราหูเรียงดวงชะตาเรื่องของคนรักก็ต้องเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมีคนอื่นเข้ามาพัวพันหรือว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดี ก็เข้าสู่มุมมรณะเรื่องของความรักมันแปลว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยอีลุงตุงนางเรื่องความรักจริงๆนะครับเดี๋ยวคนนั้นเข้ามาเลือกก็ไม่ดีไอ้คนใหม่ที่กำลังคบอยู่ก็มีคนอื่นมาแย่งชิงก็กลายเป็นมือที่3พัวพันอีลุงตุงนางเข้าไปอีกรู้ว่ามีเจ้าของก็ยังไปพัวพันกันอีกมันเป็นจุดที่ไม่ดีจริงๆในเรื่องราวต่างๆของดวงชะตาชาวราศีกันหุ้นส่วนสัญญาดูให้ดีๆระวังถูกโกงถูกหลอกนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังใครมีโปรเจกต์โครงการมาเสนอดูเหมือนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ต้องวางแผนระยะยาวคุณคิดให้ดีๆนะครับปีนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับ ราศีกันเป็นจุดที่ต้องควรเฝ้าระวังเป็นอย่างมากเพราะในหลักโหราศาสตร์เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นหลักปิณฑุบาต มัน อาภัพ นะครับให้โทษแต่ปลาเหินหินมันเป็นจุดที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ทำอะไรให้มันระมัดระวังรอบคอบเรื่องของเอกสารสัญญาการถูกโกงการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นศาลคดีความมันเป็นเรื่องราวมรสุมที่คุณต้องฟันฝ่าให้ได้ในช่วงเวลาเหล่านี้ก็ขอให้ปฏิบัติธรรมเอานะครับสวดมนต์ไหว้พระมีสติให้รอบคอบ พยายามคิดอ่านให้รอบคอบป้องกันปัญหาอย่าโลภนะครับเพราะราหูมันคือกิเลสโลภเมื่อไหร่เดี๋ยวอริมันมาแปลว่ามันถูกหลอกถูกลวงหรือว่าถูกโกงจนได้ผมว่าเฝ้าระวังดีๆนิดนึง ในช่วงระยะเวลาเหล่านี้นะครับ อันนี้ต้องพูดด้วยความสัตย์จริงจริงๆนะครับผม ชาวราศีตุลพอราหูเข้าสู่มุมอริอย่างเงี้ยผมว่ากลับดีขึ้นมาหน่อยจากเดิมที่ราหูเล็งดวงชะตามันลุ่มหลงมัวเมาหูตาฝ้าฟางใครเตือนไม่ฟังไปด่าคนเตือนซะอีกรอบนี้มันจะมีสติขึ้นดูแล้วมันโอเคขึ้นนะครับมีสติสตางค์มากขึ้นปัญญาค่อยๆเกิดเรียกว่าคนที่มีธุลีในตาน้อยมันก็เขี่ยออกไปปุ๊บมันรู้สึกโอ้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเห็นภาพตามความเป็นจริงมากขึ้นจากเดิมเนี่ยที่ถูกบดถูกบังถูกหลอกมืดมัวตอนนี้มีสติคิดอ่านการแก้เกมให้มันรอบคอบขึ้นมีโอกาสตั้งตัวมากขึ้นหุ้นส่วนสัญญาจากเดิมที่เคยดูธุรกิจนี่มันโลภมันเอาแต่ประโยชน์จากเราอย่างเดียวรอบนี้ดูแล้ว เรายังพอมีประโยชน์หรือว่ากลับมากู้วิกฤตขึ้นมาได้เรามีประโยชน์กลับเข้าไปได้หรือเราวางแผนให้มันกู้วิกฤตสถานการณ์ให้เราเป็นฝ่ายนำขึ้นมาได้จากเดิมเป็นฝ่ายรองมาตลอดแนวโน้มโอกาสที่จะกลับมาพลิกเกมค่อนข้างจะมีสูงมากขึ้นสำหรับ ลัคนา ราศี ตุล มาถึงคิวของชาวราศีพิจิก คิวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้ผมว่ามีโอกาสที่จะต้องการปรับปรุงต่อเติมเริ่มต้นขยายกิจการขยายบ้านช่องห้องหับมีโอกาสเริ่มต้นขึ้นมาใหม่หรือใครที่เป็นอากงอาม่าในช่วงระยะเวลาปีกว่านี้มีโอกาสจะได้บุตรหลานเข้ามาแนวโน้มค่อนข้างจะสูง รับรองได้สมหวังหรือใครที่กำลังอยากจะวางมือราหูอยู่มุมนี้ผมว่าคุณวางมือได้จะมีลูกหลานมาช่วยเหลือหน้าที่การงานได้ดีเพราะเกณฑ์เหล่านี้มันจะปรากฏขึ้นแต่ถ้าใครเป็นชาวราศีพิจิกแล้ว ดูแล้วช่วงนี้ยังสนุกสนานเฮฮาร่าเริงคึกคะนองแต่คุณยังไม่พร้อมมีลูกคุณระวังนะช่วงระยะเวลาเหล่านี้เดี๋ยวลูกมันจะปรากฏแป๊บเดียวแจ็คพอตแตกเลยนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกโผล่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็น2มุมที่มันปรากฏขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีๆสำหรับชาวราศีพิจิกครับ ท่านที่เกิดในราศีธนูอันนี้กลับปรากฏเด่นชัดพอดาวราหูอยู่ในเรือนที่4เนี่ยมันก็เข้ากฎเกณฑ์อยู่บ้างในเรื่องของปิณฑุบาตมันจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวหรือระวังเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีภายในจุดนี้ต้องเฝ้าระวัง เว้นแต่ว่ามันมีอีกกฎเกณฑ์หนึ่งนะครับที่คุณอาจจะต้องเป็นการรีโนเวทบ้านปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือมีการขยับขยายการลงทุนเพิ่มขยายสาขาขยายโปรเจกต์พวกนี้ผมว่ากลับเป็นเกณฑ์ที่ดีกว่าเพราะมันมีการ เกิดขึ้น ในเรื่องของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าใครไม่ได้ทำขยับขยายเรื่องราวภายในบ้านคุณต้องตรวจสอบให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพดานฝ้ามันรั่วประตูมันพังสร้างบ้านกี่ทีปรับปรุงแล้วมันก็ไม่เสร็จสักทีมันถือว่ามีตำหนิในดวงใครกำลังก่อสร้างใครกำลังดูบ้านก็ดูให้ดีๆนะครับไม่งั้นบ้านสร้าง รับรองงบบานปลายมันมีปัญหาแน่นอนต้องเอาวิศวะหรือเอาผู้รู้มาเป็นคนคอยควบคุมคอยตรวจสอบมันจะแก้ปัญหาเหล่านี้ออกไปได้โดยง่าย นี่ก็คือตัวของภาพราศี ธนูนะครับผม ต่อมามาถึง ราศีมังกรชาวราศีมังกรเนี่ยผมว่าพอราหูมาครั้งนี้ กลับกลายเป็นเข้าสังคมมากขึ้น เป็นคนที่นะครับทำอะไรจริงจังมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวเพราะดาวเสาร์เนี่ยเขาเก่าเขายาวนานเป็นคนที่ค่อนข้างจะสันโดษเก็บเนื้อเก็บตัวแต่รอบนี้จะเข้าสังคมมากขึ้นเฮฮาร่าเริงมากขึ้นหรือใครกำลังอยากเรียนรู้วิชาเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นพยายามเรียนรู้ศึกษาตำราให้เยอะดีไม่ดีจริงไม่จริงคุณก็ศึกษาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยมาคัดกรองเอาแต่การเข้าสังคมสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ย ใครที่ไม่ทำงานเป็นช่วงของเรียนหรือว่าช่วงวัยคึกคะนอง พอราหูมาอยู่มุมแบบนี้นะครับเข้าสู่ราศีมีนมันจะกลายเป็นสัมมเลเทเมานะสิอันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับใครที่นะครับมีลูกหลานบริวารเป็นชาวราศีมังกรกำลังสู่วัยเรียนหรือวัยคึกคะนองระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าวงสังคมเขาเต็มไปด้วยราหู เหล้ายาปาปิ้งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกลายเป็นเข้าสังคมที่มันไม่ค่อยดีไปสังคมที่แบบไม่ค่อยเหมาะสม จากเดิมเคยเป็นคนฟิตอ่านหนังสือรอบนี้กลายเป็นไม่อ่านหนังสือเดี๋ยวมันไปเที่ยวสัมมาเลเทเมาขึ้นอันนี้สำหรับ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดที่มีลูกหลานบริวารอยู่ราศีนี้ก็ ดูให้ดีๆนิดนึงนะครับมันจะเป็นผลสองด้านอยู่เสมอ อันนี้ก็คือภาพรวมสำหรับราศี มังกรนะครับ มาถึงคิวของชาวราศี กุมอันนี้มันจะมีกฎเกณฑ์อยู่2กฎกฎแรกเนี่ยราหูค้นทรัพย์เพราะเราดาวราหูมันเข้าเรือนการเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องราวใช้จ่ายทางการเงินอะไรที่เคยเก็บหอมรอมริบไว้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวให้มันถูกขุดถูกคุ้ยต้องเอามาจ่ายเอามาโปะไปโปะมามันมีเรื่องราวรายจ่ายราวกับสายน้ำมันเป็นกฎเกณฑ์ในหลักโหราศาสตร์ที่เป็นไฟบังคับแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อดีคือดาวประจำตัวของคุณก็ไปสู่เรือนการเงินแปลว่าคุณก็ขยันขันแข็งขยันหาช่วงนี้โอกาสเงินทองอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณทำหมดบู๊ลุยจริงจังไม่หลับไม่นอนทำได้หมด เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อให้ได้เงินเข้ามาแต่พอได้เงินเข้ามาการเก็บมันก็เก็บไม่ค่อยดีมันก็กลายเป็นว่ามันก็ต้องมีเรื่องให้มันใช้จ่ายออกไป ถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือใครที่มีโอกาสการลงทุนเนี่ยผมว่าในช่วงนี้ไหนๆเกณฑ์การเงินมันมาอยู่แล้วอ่ะต้องใช้จ่ายทางการเงินคุณก็เอาเงินเนี้ยไปลงทุนเพิ่มไปขยายสาขาเพิ่มอย่างน้อยมันต้องใช้อ่ะอย่างน้อยใช้ไปแล้วให้มันขยายสาขาให้มีเงินกลับเข้ามาซะดีกว่าหรือใครที่บอกว่าผมเป็นพนักงานประจำผมไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นครับ งั้น ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในเมื่อมันมีเกณฑ์รายจ่ายต้องใช้หรือน้องๆหนูๆที่มันมีเกณฑ์รายจ่ายต้องใช้ก็เอาส่วนหนึ่งที่มันต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนจากไปซื้อขนมนมเนยซื้อของกินเล่นก็นำไปทำบุญเสียไหนๆอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์ใช้อยู่แล้วแทนที่จะใช้ไปในทางที่มันไม่ดีเราก็แก้ดวงซะโดยการใช้ไปทำบุญทำทานใช้ไปสร้างวัด ยิ่งช่วงนี้เนี่ยพอดาวราหูเขาย้ายมันเป็นช่วงที่เข้าพรรษาใกล้กฐินใกล้พระป่าคุณก็เอาเงินไปสร้างวัดสร้างวาทำบุญกับพระภิกษุเจ็บไข้ได้ป่วยซื้อที่ดินถวายวัด พวกลักษณะเหล่านี้ ในเมื่อต้องเสียแต่เราเลือกเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมันจะเป็นการแก้ดวงชะตาแก้ไขดวงชะตาของคุณด้วยแทนที่เกณฑ์ร้ายจะเข้ามามันกลับกลายเป็นว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดแต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่คุณทำครั้งเดียวก้อนใหญ่แล้วคุณไม่ทำเลยตลอดปีครึ่งงั้นคุณทำนิดๆหน่อยๆทำที่คุณไหวแต่ทำสม่ำเสมอเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์ผมว่า จะเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมและสวยงามกว่านะครับ แล้วก็มาถึงลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยตัวดาวราหูทับดวงชะตาเนี่ย ไอ้มุมนี้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังอยู่มุมหนึ่งมันจะเข้ากฎเกณฑ์ที่เขาบอกอสุรินถึงลัคนานายบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับการอีกทั้งพระจันทร์มาทับลักทายตัดชีวาถึงอาถรรพ์แล้วดาวราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอีกนะครับเรื่องราวของมุมที่มันไม่ค่อยดีขอให้ระมัดระวังสักหน่อยนึง ให้ ตัวของคุณเองนะครับมีความรอบคอบมากขึ้นแต่ไอ้จุดเนี้ยมันฟังดูเหมือนจะร้ายนะแต่มันจะมีอีกกฎเกณฑ์หนึ่งถ้ามันโผล่เข้ามาอีกบดหัวเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็คือใครก็ตามที่ดาวจันทร์อยู่ราศีพฤษภเป็นมหาอุดกับใครก็ตามที่ดาวจันทร์อยู่ราศีมังกรเป็นปะ บังเอิญมันเข้ากฎเกณฑ์คือพระราหูเขาโยกถึงพระจันทร์เขาเรียกจันทร์ล่าราหูราหูล่าจันทร์ไอ้จุดเนี้ยในดวงชะตามีเนี่ยผมว่า อ่วม กระอักกระอ่วนอ่วมเข้าไปอีกนะครับก็ขอให้ระมัดระวังดีๆเพราะถ้าวางแผนไม่ดีเดี๋ยวหนี้สินมันมาแต่พอถึงมุมนี้ใครที่ฟังแล้วโอ้โหอาจารย์มีนซวยสุดเลยเลวร้ายแน่นอนมันแล้วแต่คนบางคนถ้าอย่างเช่นนะครับใครที่เกิดปี 2525 2524 23 26 ประมาณนี้ดาวเสาร์เล็งดวงชะตา พอดาวพระราหูมาอย่างเงี้ยมันกลับฟื้นแปลว่ามันมี กฎเกณฑ์เรื่องของเงินก้อนหรือเงินลาภเขาก็บอกว่าพิควนะโชคใหญ่ในชันษาตัวอสุรินถึงองค์พระเสาลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงเสาเล็งราหูท่านว่าไว้มันเป็นโชคใหญ่ในปีนั้นดั่งประสงค์กลายเป็นว่ามันพลิกฟื้นดูเหมือนเสาเล็งเอ๊ะที่ผ่านมามันไม่ดีเอาแต่พอราหูมาเป็นคู่มิตรมันกลับพลิกถ้าคุณอยู่ในจุด พื้นดวงชะตาดีมันกลายเป็นพลิกหน้าพลิกหลังรวยเลยแต่ก็เหนื่อยขึ้นมาหน่อยแต่เอาเถอะครับเหนื่อยแล้วได้ตังค์อ่ะเหนื่อยไปไม่มีใครว่าอะไรเผลอๆอยากเหนื่อยด้วยซ้ำแต่ถ้าเหนื่อยแทบตายมันไม่ได้อะไรเสียเงินเสียทองไอ้อย่างนี้มันไม่น่าเหนื่อยอันนี้มันอยู่ที่พื้นชะตาจริงๆแต่เราก็พูดถึงภาพรวมของมุมที่ต้องระวังในเกณฑ์ไม่ดีกับมุมที่มันดีและปรากฏขึ้นอยู่ที่วาสนาของดวงชะตาแต่ละคน แต่ในครั้งนี้พูดถึงภาพรวมเมื่อราหูทับลัคนาของ ชาวราศีมีนนะครับอันนี้ก็พูดมาถึงจุดนี้คือภาพรวมของการโยกย้ายราศี ใน รอบนี้ของพระราหูและจะมีผลตลอดระยะเวลายาวนาน1ปีครึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้ทาง YouTube หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในเวลามีสาระดีๆแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดก่อนใครสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์12ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน QR code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ